สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ ในช่องทางของช่อง YouTube เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามา มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ เห็นอยู่นี่มาดามคำนวณค่ะ ดารามาดามคนสวย หลุดไปเด้อค่ะ วันที่สิบสาม ดาราคนสวย ดารามาดามหลุดไป เก้าสามสี่หนึ่งเก้า เนาะค่ะ บ่เข้า บ่เป็นหยังค่ะ คนสวยรวยน้ำใจ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า หลุดแล้วหลุดเลย วันที่แปดเพิ่นก็เข้าไปอยู่เด้อค่ะ สามศูนย์ศูนย์สาม ดารามาดาม เพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า มาดามคำนวณค่ะ กราบขอบคุณบุญขอบคุณมาดามหลายๆเด้อค่ะ อันเตรียมเว้าแล้วก็สิเตรียมเว้าผิดบ่เจ๊ตาว่าติ แม่นเนาะ พี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณมาดามหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอฟ ซี ปัจจิว่าอันคิดอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เว้าสวนขึ้นมา เจ้าก็จะเว้าไวแหม เว้าช้าๆก่อนก็ได้ตัวหลงๆลืมๆ เฒ่าแล้วก็สิว่าเด้เนาะ แม่นอยู่เด้เนาะ ช้าๆแหน่จักหน่อยก็ได้ ไปช้าไปยืนแล้วก็สิบ่ถูกใจ เอฟ ซี อีกเด้พี่น้อง เว้าช้านานไปบ่เร็วสิว่าอีกเด้ อ้าว เว้าไปพี่น้อง สัพเพเหระแหน่จักหน่อย อันเอาความจริงมาเว้าเล่นนะ <laughs> เอาความจริงมาเว้าเล่น มาดามคำนวณ <laughs> มาเบิ่งต่อกันไป อ้าว ได้หัวตาเศร้าหัวขวัญเจ้าของนี่ล่ะ คันบ่ถูกอกถูกใจก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ขออภัยหลายๆ พี่น้องปองปายสุคน เอามาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณดารา ดารามาดาม ดาราคนสวยรวยน้ำใจมาแล้วค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่น วิ่งรูดค่ะ ศูนย์กับสอง ศูนย์กับสอง สองตัวสี่หางค่ะ หกศูนย์ หกสอง อันเก้าศูนย์ เก้าสอง เบิ้ลศูนย์ศูนย์ สองสองค่ะ สามตัวสามหาง ศูนย์หกสอง ศูนย์เก้าสอง ศูนย์ศูนย์สอง วิ่งรูดเพิ่นรองศูนย์เด้อค่ะ มาดามรองศูนย์เด่นที่สองค่ะ สองตัวนี้เพิ่นเน้นให้หกสอง เก้าสองค่ะ หางเดียวสามตัว ศูนย์เก้าสอง แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับดารามาดาม แคปหน้าจอค่ะ เราไปต่อเป็นของไผชอเชษชัยค่ะ ชอเชษชัยวันที่สิบสามที่ผ่านมาเพิ่นเข้าไปตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ เข้าไปตัววิ่งรูดสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะเก้าบนเก้าล่าง ออกบนออกล่างเนาะค่ะเก้าสามสี่หนึ่งเก้า วันที่สิบสามที่ผ่านมาสองตัวมาหนึ่งตัวชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ อ่า สิบเอ็ดหลุดไปค่ะ แปดก็หลุดไป บ่เป็นหยังค่ะหลุดแล้วหลุดเลย มาใหม่ไปใหม่ไปต่อเนาะค่ะมือใหม่มื้อนี้วันศุกร์แล้วเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้วันศุกร์แล้วมาไปใหม่ไปต่อกับช่อเชษชัย เนาะค่ะ หลุดแล้วหลุดไป แนวทางใหม่มาแล้ว เอามาลุ้นกันต่อค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ หลุดไปแล้วก็มีแนวทางใหม่มาวันที่สิบห้า วิ่งรูดของช่อเชษชัยค่ะสองกับสี่ สองกับสี่ค่ะสองตัวสี่หาง สองหกสี่หกสองเจ็ดสี่เจ็ดเบิ้ลสองสองสี่สี่ค่ะ สามตัว สามหางสองสี่หกสองสี่เจ็ดสองสองสี่ค่ะ วิ่งรูดเพิ่นล่องสี่เด่นล่องสองเด่นสี่ค่ะ ล่องสองเด่นที่สี่ เน้นสองหางสองตัวสี่หกกับสี่เจ็ดค่ะ หางเดียวค่ะสามตัวหางเดียวสองสี่หก กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะช่อเชษชัยที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ช่อเชษชัยแคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อกับช่อเชษชัย ไปต่อกับเลขมีที่มา เลขมีที่มาค่ะวันที่สิบสามที่ผ่านมาหลุดไปเนาะเก้าสามสี่หนึ่งเก้า หลุดไปหลุดไปค่ะบ่เป็นหยังกราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง วันที่แปดเข้าไปอยู่ค่ะสามศูนย์ ลาวออกศูนย์สามเนาะ วันที่แปดเข้าอยู่ เลขมีที่มา หลุดไปอ่ะ หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนเลขมีที่มาค่ะ เอฟ ซี กราบขอโทษขออภัยเนาะมาไปใหม่ไปต่อวันที่สิบห้าของเพิ่นค่ะ สิบห้า สองทุ่มครึ่ง ไปต่อกันกับเลขมีที่มาเนาะค่ะ เลขมีที่มาวิ่งรูดเพิ่นให้ศูนย์กับสองค่ะ สองตัวศูนย์หกสองหก ศูนย์แปดสองแปดค่ะมีสี่หาง สองตัวสี่หางเบิ้ลศูนย์ศูนย์สองสองค่ะ สามตัวสามหางศูนย์สองหกศูนย์สองแปดศูนย์ศูนย์สอง วิ่งวิ่งท่อกันค่ะวงกลมศูนย์กับสองเด่นเท่ากันเนาะค่ะ เด่นเท่ากันวิ่งรูด เน้นที่ศูนย์หกกับสองแปดค่ะที่เพิ่นวงกลมให้เนาะเน้นสองหางหางเดียวค่ะสามตัวศูนย์สองแปด แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ ชอเชตเอส <laughs> เลขมีที่มาโอ้ยังสิไปช่อเชตใช่อีกอยู่เนาะผ่านไปแล้วก็ได้เจตาเนาะ เลขมีที่มาค่ะเอาแคปหน้าจอใครจะไปต่อ ใครจะไปต่อกับเลขมีที่มาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ เลขลับนางฟ้าค่ะ ลับนางฟ้าก็หลุดไปค่ะพี่น้อง เลขลับนางฟ้าวันที่สิบสาม เก้าสามสี่หนึ่งเก้าค่ะ ลาวพัฒนาออกไป เพิ่นก็หลุดเนาะ กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะเลขเพิ่นหลุดไป เลขบอกเขาเนาะหลุดก็ กราบขอโทษขออภัยสามงวดติด ชัดเจนหลุดแล้วหลุดเลยเนาะค่ะ ชัดเจน ให้เบิ่งไปแล้วหลุดก็คือหลุดเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมีเขามีหลุด คันเขาก็ดีใจมีไผตามไผใดไผมานเนาะ หลุดไปก็เอาไหมเนาะค่ะ หลุดแล้วก็ไปไหมงวดไหม ไปต่อเนาะค่ะไปต่อ อ่าเลขลับนางฟ้าลาวพัฒนาค่ะวิ่งลูดเพิ่นให้มาสองกับห้า สองกับห้าสองตัวสี่หางค่ะสองห้าสองหก สองเก้าห้าเก้าเบิ้ลสองสองห้าห้าค่ะสามตัวสามหางห้าสองหกห้าสองเก้าห้าห้าหกค่ะวิ่งลูดทอเเด่นสองค่ะ รองห้า วิ่งรูดเด่นสองรองห้า เน้นสองหางสองห้าสองเก้าค่ะ เน้นสองหางสามตัว สองหางสามตัวห้าสองหก ห้าสองเก้า มื้อแลงค่ะพี่น้องเป็นวันศุกร์วันที่สิบห้า สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาค่ะ ไปลุ้นกันต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะ เอฟ ซี ถ้าชอบก็จัดค่ะ ถ้าขัดก็ผ่านค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้า คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจตาพารวยเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ